ตามที่มีข่าวแล้วก็มีการคาดการณ์ด้วยว่าในช่วงประมาณสักเดือนกันยายนต่อเนื่องไปยังเดือนตุลาคม ปริมาณฝนจะตกมากทำให้พื้นที่ของกรุงเทพมหานครและปริมณฑล จะเกิดน้ำท่วม เพราะฉะนั้น ท่านพลเอกประวิตรก็เลยมอบหมายให้สทนช.ด้วยเร่งรัด มาตรการ10มาตรการที่ได้มอบหมายให้ทุกหน่วยไปทำไว้นะครับ ซึ่งตรงนี้เองจะเห็นว่ามาตรการหนึ่งก็คือการ เพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำของคลอง ที่มีอยู่เดิม และคลองแสนแสบก็เป็นหนึ่งในคลองสายหลักที่จะระบายน้ำเชื่อมต่อกับกรุงเทพมหานคร นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าณขณะนี้เองนะครับ กรุงเทพมหานครก็มีแผนในการปรับปรุงคลองแสนแสบด้วย ซึ่งที่คลองแสนแสบเนี่ยก็จะขยาย ขีดความสามารถในการระบายน้ำจาก 30 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็น 60 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าการเตรียมการแบบนี้นะครับ ก็ต้องมีการขุด แล้วก็มีการขยายคลองแสนแสบ ซึ่งในเขตของจังหวัดฉะเชิงเทราก็จะเรียกว่าเป็นคลองบางขนาด นะครับ ซึ่งรับผิดชอบโดยกรมชลประทานครับ เพราะฉะนั้นการออกแบบในปัจจุบันนะครับ กรมชลประทานได้รับงบประมาณไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะเร่งรัดให้สถานีสูบน้ำ ที่ติดตั้งบริเวณปลายคลองที่คลองบางขนาดนะครับ ในขณะเดียวกันสถานีสูบน้ำเก่าๆที่มีอยู่นะครับ ที่มีอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถปรับรูปแบบสูบน้ำ จากบางปะกงย้อนกลับเข้ามาเติมคลองแสนแสบ หากว่าคลองแสนแสบเนี่ยน้ำไม่พอนะครับ เพราะฉะนั้น การบริหารจัดการน้ำในขณะนี้มันจึงต้องมีการบูรณาการกัน อย่างไรก็ตามนะฮะ ที่แม่น้ำบางปะกงเองก็มีการศึกษาผังน้ำของสทนช. ซึ่งผังน้ำนี้นะครับก็จะกำหนดขอบเขตของทางน้ำเพื่อให้ทุกฝ่ายได้ใช้เป็นกรอบ ในการที่จะประกาศทางน้ำตามราชกิจจานุเบกษาต่อไป ซึ่งณขณะนี้การออกแบบผังน้ำเกือบแล้วเสร็จแล้ว และคลองแสนแสบก็เป็นหนึ่งในคลองสาขาที่จะประกาศเป็นราชกิจจานุเบกษา ซึ่งดูแลโดยกรมชลประทานด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นจึงมั่นใจว่า ฝนปีนี้นะครับ จะใช้รูปแบบการบริการน้ำของคลองแสนแสบร่วมกับทางกทม.แล้วก็ร่วมกับทางเครือข่าย อันนี้ก็เป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อจะให้ทุกสถานีที่มีประตูและมีเครื่องสูบน้ำสามารถทำงานได้นะครับ ในยามที่มีฝนตกเยอะนะครับ แล้วก็น้ำเหนืออาจจะมา ประปรายนะครับ ก็ขอให้ทาง กรมชลประทานและก็หน่วยปฏิบัติได้ประสานแจ้งไปยังประชาชนที่เกี่ยวข้องได้รับทราบแผนตรงนี้นะครับ ตามข้อสั่งการของท่านพลเอกประวิตรนะครับ ซึ่งได้กำกับ นะครับให้ทุกหน่วยดูแล10มาตรการให้สามารถสำเร็จผลก่อนที่น้ำจะมาครับ
กรุงเทพมหานครมีความพร้อมทั้งในการดูแลควบคุมระดับน้ำในคลองสายหลักต่างๆในกรุงเทพมหานครนะคะให้ได้ตาม เกณฑ์ที่เรากำหนดไว้ว่าการควบคุมในแต่ละคลองเนี่ยจะต้องมีระดับเท่าไหร่ที่จะทำให้พี่น้องประชาชนได้รับความปลอดภัยในเรื่องของผลกระทบ จากน้ำท่วม ประกอบกับกรุงเทพมหานครก็ได้มีการก่อสร้างอุโมงค์ระบายน้ำขนาดใหญ่อีก3อุโมงค์ซึ่งตอนนี้เราได้ใช้อย่างเต็มประสิทธิภาพแล้วนะคะต้องขอบอกว่ากรุงเทพมหานครนะคะ มีความพร้อมที่จะดูแลพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครทั้งในเรื่องของ ป้องกันน้ำท่วม และก็ในเรื่องของคุณภาพน้ำซึ่งทั้งสองด้านเนี่ยค่ะมีผลกระทบต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนทุกคนค่ะ
กรมชลประทานเนี่ยอยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้างนะครับ ตัวสถานีสูบน้ำตัวใหม่นะครับ ซึ่งจะเพิ่มศักยภาพนะครับ การระบายน้ำนะครับ จากพื้นที่ชั้นในของกรุงเทพมหานครนะครับ ผ่านมาทางคลองแสนแสบเข้าคลองบางขนากนะครับ เพื่อออกแม่น้ำบางปะกงเนี่ย เพิ่มจากเดิมนะครับจาก 30 เป็น 60 นะครับ แล้วก็ในส่วนของปีนี้ครับทางกรมชลประทานเนี่ย ก็วางแผนการผันน้ำนะครับ บริหารจัดการน้ำในช่วงที่ฤดูน้ำหลากที่จะมาถึงเนี่ยโดยการ ติดตั้งนะครับ เครื่องสูบน้ำที่จะสามารถระบายน้ำตัวนี้ออกแม่น้ำบางปะกงได้ให้ไม่น้อยกว่า 30 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ ทั้งนี้งานก่อสร้างนะครับ ตัวปรับปรุงสถานีสูบน้ำตัวใหม่นะครับ คาดว่านะครับจะแล้วเสร็จนะครับ ภายในปีงบประมาณ 65 เพื่อรองรับฤดูน้ำหลากในปีถัดไปครับ